สดีครับแม่แม่ FC ทุกคน ขอมาจัดให้นะคะ มาฟังพี่ด้านับเลขภาษาอังกฤษครับ อ่ะ พี่ด้าเริ่ม พูดตามแม่นะครับ one two two three four five six seven eight nine nine 10 โอ้โหเก่งมากเลยครับ ปรบมือรัวๆให้พี่ด้าหน่อยครับ วันนี้สอบผ่านไหมครับ แม่แม่คอมเมนต์มาบอกหน่อยเร็ว วิชาต่อไปวิชาอะไรคอมเมนต์มาบอกพี่ด้าได้นะครับ มากเลยครับปรบมือให้พี่ด้าหน่อยครับ วิชาต่อไปติดตามดูนะครับ